สวัสดีครับ ผม เอฟ เอ Mate วันนี้ เราก็จะมาดูกันว่าวิธีที่ง่ายที่สุดในการเป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการเนี่ย มันเป็นยังไง มันทำยังไงอ่ะ มนุษย์เงินเดือนหลายคนเนี่ยก็มีฝัน มีความฝันกันว่าอยากจะเป็นเจ้าของกิจการของตัวเอง ไม่อยากจะเป็นลูกจ้างอีกแล้วนะครับ หรือบางคนก็ มีเงินเดือนก็ดีแล้วก็มีกิจการของตัวเองไปด้วย แต่ว่าโอ้โหเวลามัน ไม่ค่อยมีเลยนะเราเอาจริงเอาจังกับหน้าที่การงานจนไม่มีเวลาไปทำธุรกิจนะ บางคนก็ทำไปแล้วแต่ว่า ก็อย่างที่ว่าการทำธุรกิจเนี่ยมันก็ต้อง ก็ต้องใส่ใจต้องใช้ใช้แรงใช้เวลา ถึงจะประสบความสำเร็จจริงไหมครับคราวนี้ แล้ววิธีที่มันมันมันง่ายกว่าล่ะเป็นยังไง ไอ้วิธีนี้ผม บอกก่อนว่า หลายคนนะหลายคนหรือแทบจะทุกคนเลยอะ มองข้ามเข้าใจว่ามันเป็นวิธีที่มันยากเกินตัวจะตัวเองจะทำได้นะครับ แต่เอาเข้าจริงๆเนี่ย มันคือวิธีที่แม่งโคตรง่ายอ่ะ น่าเสียดายนะที่คนที่ไม่สนใจเรื่องนี้ก็คือการ เข้าไปถือหุ้นในบริษัทนั่นเองนะครับ อ่ะผมจะให้เทียบให้เพื่อนๆเทียบกันระหว่าง การ ทำธุรกิจส่วนตัวด้วยตัวเองกับการ ถือหุ้นในบริษัท ที่มันประสบความสำเร็จสักบริษัทหนึ่ง เพื่อนๆลองมองไปรอบๆตัวนะครับ เคยสงสัยไหมว่า ไอ้ บริษัทใหญ่ๆอ่ะไอ้ไอ้กิจการที่มันเจริญรุ่งเรืองอ่ะอย่างห้างบิ๊กซีอย่างปั๊มน้ำมันปตท.อย่างธนาคารอย่างไทยพาณิชย์อย่างเงี้ยนะครับ ไอ้ไอ้ กิจการพวกเนี้ย ใครมันเจ้าของวะ นะ ไอ้เจ้าของมันเนี่ยต้องรวยมากๆแน่ๆเลยใช่ไหมครับ วันนี้ จะดีไหมล่ะถ้าเราเนี่ยได้เป็นเจ้าของไอ้กิจการพวกนั้นเอง เออโดยที่เราไม่ต้องไปลงมือทำอะไรเลย วิธีง่ายๆก็เข้าไปถือหุ้นนั่นแหละครับ แล้วก็ปันส่วนแบ่งกำไร เออสมมุติเราถือหุ้นอ่าบิ๊กซีอยู่ หนึ่งอ่าหนึ่งหน่วยแล้วกันหนึ่ง ร้อยหุ้นอะไรก็ว่าไปนะครับ ถือหุ้นบิ๊กซีอยู่เราไปเดินที่บิ๊กซี นะครับไอ้คนที่เดินอยู่รอบๆเราไอ้คนที่เช่าพื้นที่อยู่ในบิ๊กซีร้านค้าต่างๆเนี่ย ก็คือลูกค้าเราทั้งนั้น เพราะว่ากำไรที่ บิ๊กซีได้เนี่ยมันก็จะมาปันส่วนให้เป็นของผู้ถือหุ้นเพราะเราก็เป็นเจ้าของคนหนึ่งในกิจการนั้น เออ อ่ะแล้วลองไปเทียบดูกับการเปิดร้านโชห่วยของตัวเอง กว่าแม่งจะประสบความสำเร็จเท่าบิ๊กซีจริงไหม เออเออทำไม่ได้ด้วยนะครับก็ไปได้แค่นั้นเป็นร้านโชห่วยเล็กๆเออ ก็ลองคิดดูว่าถ้าเป็นแบบเราได้เป็นเจ้าของกิจการแบบนั้นนะกิจการที่เจ๊งยากอะ ร้านโชห่วยบางคนเปิดแล้วก็เจ๊งก็มี นะไม่ได้กำไรเท่าที่ควรหรืออะไรก็ว่าไปก็ก็เจ๊งไปนะครับแต่พวกนี้มันไม่เจ๊งง่ายๆหรอกนะครับแล้วมันมันขยายเรื่อยๆมันมันเติบโตอ่ะ มันมีผลกำไรที่มาก เงินเราเนี่ยที่เราไปลงทุนเนี่ยมันก็จะ ปลอดภัยกว่า เออถามว่า เอาของมาตุนร้านโชห่วยอ่ะ เกิดขายไม่ได้เลยอ่ะ ขายไม่ได้เลยเอากลับไปเปลี่ยนเป็นเงินได้ไหม ไม่ได้หรอกก็มันขายไม่ได้จริงไหมครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราถือหุ้นของอย่างอย่างบิ๊กซีนะสมมติเราถือหุ้นบิ๊กซีถ้าเกิดเราวันหนึ่งเราไม่พอใจว่าเฮ้ย ผลกำไรแม่งไม่เยอะเลยว่ะ เปลี่ยนไปถือหุ้นปตทได้ไหม ทันทีนะครับได้เลย นะครับขายหุ้นบิ๊กซีออกไปแล้วก็ไปถือหุ้นปตทแล้วก็เปลี่ยนเจ้าของเรียบร้อย เอออย่างสมมุติเป็นร้านโชห่วย จะขายจะขายร้านโชห่วยแล้วไปเปลี่ยนเป็นปั๊มหลอดได้ไหม <laughs> มันก็คงทำไม่ได้ง่ายๆก็คงต้องทิ้งปล่อยร้านโชห่วยจมทุนแล้วก็หาทุนมาเปิดร้านปั๊มหลอดใหม่ ก็เป็นอย่างนี้นะครับ ก็อยากจะให้ลองลองคิดกันดูว่าวิธีง่ายๆเนี่ยอย่ามองข้ามมันเป็นโอกาสนะครับ สำหรับคลิปถัดไปนะครับเราก็จะมาดูกันว่าทำไงวะเราจะได้เป็น ผู้ถือหุ้นกับเขาบ้างนะครับได้เป็นเจ้าของกิจการ ที่มันสำเร็จใหญ่โตกับเขาบ้างนะครับ เครื่องมือทางการเงินปัจจุบันเนี่ยมัน มันพัฒนาขึ้นเยอะนะครับโลกมันเปลี่ยนไปแล้วนะครับเรื่องการลงทุนเนี่ยมันเป็นเรื่องของทุกคนนะครับไม่ใช่เฉพาะคนรวยต่อไปนะครับก็อยากให้เพื่อน กลับไปพิจารณาคำนี้ดูนะครับว่าการลงทุนเนี่ย เป็นเรื่องของทุกคนนะครับ โลกมันเปลี่ยนไปแล้วนะครับสุดท้าย ก็ใครที่คิดว่าคลิปที่ผมทำเนี่ยมีประโยชน์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แชร์ไปให้เพื่อนๆดูบ้างก็ได้นะครับ ใครที่มีคำถามเนี่ยก็ เม้นถามใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับหรือว่า ไม่มีคำถามก็เม้นให้กำลังใจก็ได้นะครับจะขอบคุณมากเลยนะครับเพื่อนๆอ่ะโอเค วันนี้ก็ เท่านี้ครับสวัสดีครับ